มาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ไม่ทักเลยทีวีไม่ได้เปิด ไม่ เริ่มแล้วนะ อ่ะมาพูดถึงเรื่องบทนี้ก่อนบทนี้มันเป็นเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงชื่อบทเต็มๆนะความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริง จำนวนจริงมาจากไหนจำนวนจริงคืออะไร ต้องย้อนกลับไปก่อนเราเรียนคณิตศาสตร์เรียนเกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหมตัวเลขนะแล้วตัวเลขที่เราใช้กันทุกวันนี้มันเป็นตัวเลขแบบไหน ตัวเลขจริงๆเราเรียกมันว่าจำนวนเชิงซ้อนทั้งหมดเลยนะครับมันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนเยอะแยะมากมาย เราก็เลยเรียกมันว่าจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งอันเนี้ยเอาไว้เรียนตอนม.ปลายนะครับนะความซับซ้อนนี้จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันก็แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะกลุ่มแรกก็คือจำนวนที่เป็นตัวเลขจริงๆเขียนออกมาเป็นตัวเลขได้ เขียนออกมาเป็นตัวเลขได้เลยนะเป็นตัวเลขจริงๆเราก็เรียกมันว่าจำนวนจริง นี่แหละความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงก็คือบทนี้แหละ นะเราเรียนแค่ตรงนี้ก่อน และอีกส่วนหนึ่งแยกออกไปเป็นจำนวนจินตภาพนะครับจินตภาพเป็นจำนวนที่นึกเอาเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ เขียนออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้ครับเช่นพวก square root ติดลบครับ แบบเนี้ย root -8มันถอด root ออกมาไม่ได้เรียนเรื่อง root กันยังที่โรงเรียน square root เรียนแล้วใช่ไหมroot โดยทั่วไปมันถอดได้ใช่ไหม root 4ได้2อะไรเงี้ย root 9ได้3อันนี้คือถอด root ได้ถอดออกมาได้ จะถอด root ออกมาได้ก็ต่อเมื่อเป็นจำนวนเต็มอะไรเท่านั้น ข้างใน เป็นจำนวนบวกเท่านั้น ที่เป็นเลขบวกแต่ถ้าเป็นเลขลบ เราก็เขียนไว้ว่าอะไรเลย หา ค่า ไม่ได้ นะ แต่ตรงนี้ถ้าเป็นม.ปลายเราก็จะ มันก็หาค่าไม่ได้แหละเพียงแต่เราจะสมมุติมันให้เป็นตัวเลขสักตัวหนึ่งเป็นการสมมุติขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เลยเรียกมันว่าจำนวนจินตภาพ จำนวนจริงเขียนเป็นตัวเลขได้มีอะไรที่เขียนเป็นตัวเลขได้บ้าง นี่ครับแบ่งเป็น2กลุ่มครับ ที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้นั่นคือกลุ่มแรกกลุ่มตรรกยะ ตรรกยะนี้ก็คือเขียนเป็นเศษส่วนได้อีก นะเขียนเป็นตัวเลขได้และเขียนเป็นตัวเลขแบบไหนตัวเลขที่เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คืออยู่ในรูปตรรกยะ ส่วนไอ้พวกที่เขียนออกมาเป็นเศษส่วนไม่ได้เราเรียกว่าอตรรกยะ เขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้ ก็ได้แก่พวกทศนิยมที่มันไม่ซ้ำกันเลยค่าพาย ค่า square root จำนวนเฉพาะที่มันถอดไม่ได้ root 2 root 5 root 7มันต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดและมันไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำพวกนี้แหละ มันเขียนเป็นเศษส่วนออกมาไม่ได้ และเขียนเป็นเศษส่วนได้เนี่ยเขียนยังไงแบ่งยังไงได้บ้างก็แบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มจำนวนเต็มและกลุ่มที่ไม่ใช่จำนวนเต็มซึ่งอันนี้พี่แยกมาเพิ่มให้อีก กลุ่มที่เป็นจำนวนเต็มก็มีเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ เต็มบวกนะเต็มลบเต็มศูนย์ เต็มค่าของมันเลยกลุ่มที่เป็นเศษส่วนคือจำนวนที่มันไม่เต็ม อาจจะเกินบ้างอาจจะ ไม่ถึงหนึ่งบ้างเรียกว่าไม่เต็มเป็นเศษส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้ นะได้แก่3กลุ่มแท้เกินแล้วก็จำนวนคละ ทศนิยมก็คือพวกที่สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมได้ รวมถึงไอ้พวกทศนิยมที่เป็นไงนะ ซ้ำใช่ไหมทศนิยมซ้ำมันสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้เนี่ย เรียนหรือยัง เรียนแล้วทำเป็นหรือยัง นะจำนวนซ้ำทำเป็นยัง ทศนิยมซ้ำ อ่ะมาดูกันครับจำนวนอตรรกยะคือยังไงตัวแรกก่อนเลยเฮ้ยทำไมเป็น 2.2 อ่ะ 2.1 ไปไหนเนี่ย 2.1 นี่อยู่นี่โอ้พี่ข้าม นี่ครับ จำนวนตรรกยะ ดูหน้าแรกก่อนเลยครับ ของเราเป็นหน้า22มั้ง เลขหน้าจะไม่ตรงกันเท่าไหร่ จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่นะเขียนเป็นทศนิยมซ้ำก็ได้นะครับหรืออยู่ในรูปของเศษส่วนได้โดยที่ย้ำนะโดยที่ ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ ทำไมอ่ะพี่ เพราะว่าจำนวนใดๆก็ตามถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์เนี่ยมันเท่ากับอะไร หา ค่า ไม่ได้อีก เราอยากรู้ไหมว่าทำไมอะไรก็ตามที่หารศูนย์ถึงหาค่าไม่ได้มันถึงไม่เท่ากับศูนย์ เพราะอะไรครับเหมือนกับเรื่องอันนี้ทั่วไป ถ้าพี่แค่ย้ายข้างศูนย์มาคูณกับตัวเลขสักตัวหนึ่ง นะสมมุติว่าไอ้ตัวที่หาค่าไม่ได้อะเป็นตัวเลขสักตัวหนึ่งเป็น a แล้วกัน นะ แล้วย้ายศูนย์ที่หารอยู่อะ เอามาทำอะไร หารย้ายไป ถ้าหารย้ายไปฝั่งก็ย้ายไป คูณ a คูณศูนย์ได้เท่าไหร่ a คูณศูนย์เลขอะไรก็ตามเอามาคูณกับศูนย์ได้ ศูนย์เสมอครับ2คูณ0ได้ ศูนย์875คูณ0ก็ได้ ศูนย์ อะไรก็ตามคูณศูนย์ได้ศูนย์ครับค่าแม้แต่ค่าพายเองคูณศูนย์ก็ได้ ศูนย์อีกดังนั้นพอมันเป็นศูนย์ปุ๊บศูนย์เท่ากับห้าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ไม่ได้เพราะศูนย์แปลว่าไม่มีใช่ไหมแล้วอยู่ๆมาโผล่มาห้าได้ไงถูกป่ะศูนย์เท่ากับห้าไม่ได้ข้อนี้เป็นไปไม่ได้ นะไม่เป็นจริง นั่นแหละครับเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมนะครับ เลขใดๆก็ตามหารศูนย์ จึง หาค่าไม่ได้ โอเคนะ สรุปก็คือตรรกยะคือเลขอะไรก็ตามที่อยู่ในรูป AB เขียนอยู่ในรูป A ส่วน B ได้เศษส่วนได้นั่นเองโดยย้ำว่าตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ อย่างไอตัวทศนิยมซ้ำพวกนี้เนี่ย ทศนิยมซ้ำน่ะ เราก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ใช่ไหมเขียนยังไง การเขียนทศนิยมซ้ำนะครับซ้ำเวลาเราเขียนถ้ามีจุดแบบนี้มันก็แปลว่า ต่อไปเรื่อยๆนะเช่น 0.80 ซ้ำมันก็คือซ้ำที่ตัวไหน ซ้ำที่เลข0 0 0 0 0 0 0 แต่เราไม่ต้องเขียนได้ไหม ไม่ต้องเขียนก็ได้ นะครับก็ตอบนี่ เนี่ยซ้ำศูนย์ ซ้ำศูนย์แต่ถ้าไม่ซ้ำศูนย์ล่ะ 9.188888888 ยาวไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเราก็สามารถเขียนแค่ 9.18 และจุดข้างบนตัวที่มันซ้ำกัน แค่นั้นเอง เอาเฉพาะตัวซ้ำซ้ำสองตัวทีละสองตัวนะ57 57 57ก็จุดซ้ำสองตัวจุด5กับจุด7ซ้ำ ตัวข้างหลัง3ตัว763 763ก็จุดแค่ตรงไหน หน้ากับหลังก็พอครับ ตรงกลางไม่ต้องจุดแต่ก็ถือว่ามันซ้ำยกแผง โอเคนะ ตรงไหนเข้าใจแล้วพี่ก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ เช่นถ้าพี่มี 5.3412 แล้วพี่ใส่จุดแบบนี้แปลว่ามันซ้ำยังไง ก็ซ้ำทั้งหมดกี่ตัว
สี่
4ตัวเลยครับก็แสงมันก็จะวนไปครับ 5.3412 3 4 1 2 3 4 1 2 ไปเรื่อยๆ แบบนี้เราเรียกว่าทศนิยมซ้ำซ้ำนี่คือมันมีรูปแบบชัดเจนเลยครับรู้เลยครับว่าอันไหนเป็นซ้ำอันไหนไม่เป็นซ้ำแต่ถ้าพี่มีทศนิยม 5.01 0 0 1 0 0 0 1 0 0 0 มันมีรูปแบบนี่พี่ เนี่ย0 3ตัว0 4ตัวต่อไปก็ต้องเป็น0 5ตัวแน่นอน1ถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้ไปเรื่อยๆอันนี้เรียกว่าทศนิยมซ้ำไหม แบบนี้เป็นซ้ำไหม ซ้ำไหม ไม่ซ้ำครับเพราะมันซ้ำตรงไหนอะใช่ไหมอันเนี้ยจะ0 1ซ้ำเหรอก็ไม่ได้อีกเพราะตรงนี้มันเป็นอะไร0 0 1 0 1 0 0 1เหมือนกันไหม เหมือนไหมไม่เหมือนอันนี้ก็0กี่ตัว ทั้ง3ตัวแล้วก็1เป็น4ตัวซ้ำไหม ซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นทศนิยมไม่ซ้ำเป็นอตรรกยะครับ เอามาคิดเลขเป็นเศษส่วนไม่ได้ ทีนี้ไอการเขียนทศนิยมซ้ำเนี่ย เราจะเขียนยังไงนะครับก็ถ้าเป็นทศนิยมทั่วไปก็ 0.57 มันก็เท่ากับ57ส่วน2ตำแหน่ง2ตำแหน่งต้องส่วน100 578 3ตำแหน่งส่วน พัน นะ4ตำแหน่ง5 7 8 9ก็ต้องส่วน เอาเป็นว่ามันตามจำนวนศูนย์ นะครับตามจำนวนศูนย์ศูนย์ มีกี่ตำแหน่งก็ส่วนด้วยศูนย์เท่านั้นตัว นะ3ตำแหน่ง319ก็เท่ากับ0 3ตัวครับเป็น319ส่วนด้วย1 0 3ตัว โอเคนะตัวเสียมนะ กี่ตำแหน่งก็เอาใส่เลขศูนย์ตัวส่วนไปตามนั้น ทีนี้การเขียน ไอ้ 0.7 ให้อยู่ในรูปเศษส่วน 0.7 ซ้ำเนื่องจาก 0.7 ไปเรื่อยๆใช่ไหม จะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนเขียนยังไง วิธีการครับ ทำเป็นกันหรือเปล่า เอ้ามีเฉลยให้แล้วนี่งั้น พี่อุตส่าห์ลบตรงนี้เอาไว้ให้กะไว้เขียนเอง มาดูคำอธิบายจะได้เข้าใจ พี่ก็สมมติตัวเลขก่อนว่าเฮ้ยให้ n ของเราเนี่ย จำนวนของเราเนี่ยนะ ดูตามครับจะได้เข้าใจ n ของเรามันเท่ากับ 0.7 แล้วทำไงต่อ มันคือ777เนาะ777ไปเรื่อยๆนะ ทำไงต่อพี่เอา10มาคูณ n ครับ10มาคูณ n ก่อนมันก็จะเท่าไหร่ 0.7 คูณ 10 ก็ได้ 7นะ 0.5 คูณ 10 ก็เท่ากับ5นะครับ 0.53 คูณ 10 เท่ากับขยับมา1จุด ถ้าคูณ 10 เข้าไปได้เป็น1ตำแหน่งนะขยับขึ้นมาได้1ตำแหน่งอันนี้ก็ได้7จุด 7จุดแล้วครับ7 7 7ไปเรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหม เพราะ7มันซ้ำอยู่ เราคูณแค่10อย่างเดียว แล้วไงต่อพี่ก็เอา สมการที่1อันนี้สมการที่2นะเอา 10n เนี่ยเอาไปลบ n ตัวข้างบนมันก็เท่ากับ 7.7777 ไปเรื่อยๆลบกับ 0.777 ไปเรื่อยๆ ข้างหลังลบกันหายไหม หายปะหายเราก็จะเหลือเลขอะไร ข้างหน้ามันเหมือนกับ 7.32 อ่ะลบไป 0.32 อ่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้7นะยกแผงครับข้างหลังมันเลขเหมือนกันยกแผงเหมือนกันยกแผงไม่ว่าจะยาวเท่าไหร่ก็ตามแต่หน้าตามันเหมือนกันเป๊ะใช่ไหมมันลบกันมันก็เป็นไง หายหน้าตาเหมือนกันลบกันก็เป็นไง หายไปเลยก็จะเหลือแค่เลขข้างหน้า7ดังนั้น 10n ลบไป n เหลือเท่าไหร่ เหลือกี่ n 10n ลบ n เหลือ9ถูกแล้วเมื่อกี้ได้ยินมา1ไง10n ลบไป 1n เหลือ 9n มันก็จะเหลือเลขแค่นี้แล้วเราทำไงต่อดังนั้น n ของเราก็คือเลขอะไรนั่นเอง9คูณอยู่ n ย้ายไปหารก็เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ n ก็เท่ากับ7ส่วน9ซึ่ง n คืออะไรเรากำหนดไว้แต่แรกว่า n คือ 0.7777777 ซ้ำดังนั้นเนี่ยในเมื่อ n เท่ากับ7ส่วน9มันก็เลยเท่ากันกับ 0.7 ซ้ำนั่นเอง สรุปถ้าเป็นทศนิยมซ้ำนะครับมันก็คือเอาตัวซ้ำนี่แหละมาส่วนด้วยใคร ส่วนด้วยเลขอะไร9ถ้าไม่เชื่อกดเครื่องคิดเลขดูได้7หารด้วย9มันจะได้ 0.777 ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด กดครับ ต้องพิสูจน์เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง นะตั้งเลย7หารด้วย9ใช่ไหม นี่คือวิธีการเปลี่ยนนะ ไอตัวเศษไอตัวทศนิยมให้เป็นเศษส่วน ต่อไปลองเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยม เปลี่ยนยังไงครับ วิธีการเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมนะครับ ข้อที่1แบบฝึกหัดข้อ1วิธีง่ายสุดโดยทั่วไปเลยก็คือ ตั้งหารครับ ตั้งหารอ๋อจริงๆมันมีอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมมีตัวอย่างอีกหน้าหนึ่ง 0.2275 ซ้ำ เฮ้ยใช่เดี๋ยวพี่ขอสอนวิธีลัดก่อนเดี๋ยวพี่สอนวิธีลัดให้ด้วย ขออนุญาตใช้ชีตอันใหม่ อันนี้ชีตเก่าไงมันไม่ได้อัปเดต อยู่ๆข้ามมาเลยอ่ะใช่ไหมตะกี้ที่ปล่อยให้ทำเองอ่ะดูดีแล้วเฉลยแล้วพาทำ ไปตั้งหลายข้อ อ่ะมาดูนะครับหาเลขโดดตำแหน่งที่100 <coughs> ทำไง ก็เนี่ยมัน3ตัว3ตัวดังนั้นตัวที่99มันก็คือ1 2 3มันจะได้ทั้งหมด99ตัวใช่ไหมตรงเนี้ยมันตัดถึงตรงนี้ตัวที่100ก็คือขึ้นต้นแถวใหม่1 2 3เนี่ยตัวที่100ก็คือเลขอะไรนั่นเอง เลข1โอเคนะ นั่นแหละครับ <coughs> ถ้าได้เศษ1ตัวนี้มา ก็คือตัว ที่1นั่นเองเริ่มตัวใหม่ คำตอบคือเลข1ครับ ต่อไปครับอันนี้ซ้ำกี่รอบ 4นะ7 9 4 2แต่อย่าลืมว่าเรามีตัวล็อกข้างหน้าไว้ด้วย ตัวกั้นไว้ นะทศนิยมตัวตำแหน่งที่100จะเป็นเท่าไหร่มันซ้ำทุกๆกี่ตัว4ตัวดังนั้นก็ต้องเอา100ตั้งหารด้วย4ได้25มันจะไปลงครบพอดี25ใช่ไหม มันหารได้ลงตัวพอดี แต่อย่าลืมว่าเรามีตรงนี้1ตัว เราต้องขยับไปอีกไหม เข้าใจไหม งงไหมเนี่ยงงไหม งงปะ งง ซ้ำกันทุกๆ4แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่100อ่ะตัวมันไม่ใช่ พี่พูดผิด มันคือตัวที่100ตรงนี้ นะแต่ว่าไอ้4ตัวเนี้ยเราจะไปหาร100ได้ไหม ไม่ได้เราต้องหารเท่าไหร่99เพราะว่าเรามีเลข8มันทำให้ขยับไปอีกหนึ่งช่องอ่ะเข้าใจปะ จากเดิมที่เราอันนี้คือตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ใช่ไหม นะแต่ทีนี้เรามีเลข8เลข8เราได้เอามารวมหารกับเขาได้ไหม ไม่ใช่ปะมันก็เลยต้องขยับไปอีกหนึ่งแถว อยู่ตรงนี้ ทีนี้มันก็จะเหลือให้เราแค่กี่ตัวเลขของเรา ตรงนี้เหลือกี่ตัว99ตัว งงไหม ไม่งงเราจะหาตัวนี้ ถูกปะ หาตัวนี้ แล้วเราหารเท่าไหร่อ่ะ ตัวที่ซ้ำ4ตัว ก็ได้เท่าไหร่ <coughs> เมื่อกี้25ต้องเป็น24นะ19 16เหลือเศษ3ตัวที่3ครับ เลขตัวที่3คือเลขอะไร เลข4นี่นะตัวที่3นะนับอย่างนี้นะเนี่ยตัวที่3ตรงกับเลข4ดังนั้นก็ตอบ4ครับ อ่ะลองทำข้อนี้เองทศนิยมตัวที่100ของ เลขที่ซ้ำ format นี้ ทศนิยมตัวที่100ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับที่ซ้ำกัน กี่ตัว7ตัวก็ต้องเอาทำไง อันนี้ไม่มีใครมาเลื่อนตำแหน่งเราครับเพราะว่าจุดทศนิยมเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่มีใครมาขยับตำแหน่งก็ไม่ต้องลด100เข้าใจไหม ก็100เต็มๆหารอะไรครับ หารด้วย7คิดเองครับรอบนี้ เอาเศษมาคิด ได้เท่าไหร่ เหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษ เศษ สองดังนั้นตัวที่สองคือเลขอะไรครับ เนี่ยครับหนึ่งสองสามเนี่ยถ้าเศษหกเออเศษเจ็ดมันลงตัวพอดีนะครับ ก็เนี่ยครับ เลขห้าครับ ทศนิยมตำแหน่งที่100คือเลขห้า ข้อสี่คิดเอง ฮะห้าส่วนเจ็ดนี่นะทศนิยมตัวที่หนึ่งร้อยมันจะเป็นอะไรพี่ ทำให้เป็น ตัวซ้ำอย่างนี้ก่อน ทำได้นะครับห้าส่วนเจ็ดทำให้เป็นตัวซ้ำ อะได้ยัง ได้ไหม เอาห้าหารเจ็ดเลย ห้าหารเจ็ดได้เท่าไหร่ทศนิยมซ้ำไปเรื่อยๆทำไมถึงเป็นใช่เจ็ดหารห้า ซ้ำที่เลขอะไรแปดหรอ แปดแปดแปดดังนั้นก็ตอบเลย ใช่เหรอซ้ำที่เลขแปดไหม มันซ้ำหมดเลยไม่ใช่เหรอไม่ใช่ซ้ำแค่เลขแปดซ้ำหมดแล้วอะ มาดู นะ ถ้าเจอแบบเนี้ยแน่นอนเจอในข้อสอบแน่ๆครับนะที่จะหาเศษส่วนอะไรเงี้ย ห้า ตั้งหารด้วยเจ็ด เจ็ดเลยนะห้าไม่มีอยู่แล้วนะครับเจ็ดเจ็ด49ครับ หนึ่งศูนย์ครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับเหลือสามศูนย์ครับเจ็ดสี่28เหลือสองศูนย์นะครับ เจ็ด สอง14ครับเหลือหกศูนย์ครับเจ็ด แปด56ครับเหลือสี่ศูนย์ครับยังไม่ซ้ำเลยนะเห็นไหมที่เขียนมาได้ตั้งเยอะนะ เจ็ดห้า35เหลือห้าศูนย์ครับ เจ็ดเจ็ด ซ้ำยัง ซ้ำแล้วพอซ้ำปุ๊บตรงนี้เหลือห้าศูนย์ซ้ำเราเอามาแค่นี้พอ ซึ่งมันได้เท่าไหร่ 0.714285กี่ตัวครับที่ซ้ำ หกตัวที่ซ้ำ ก็ตำแหน่งที่หนึ่งร้อยอะ หนึ่งร้อยหารอะไรอีกทีหนึ่ง หารหก ลบกันเหลือเศษสี่อันนี้ไม่ต้องมานั่งคิดทศนิยมไปเรื่อยๆนะเราเอาแค่ตัวเศษของมันใช่ไหม เศษตัวที่สี่ตำแหน่งที่สี่คือเลขอะไรครับ ตำแหน่งที่สี่คือเลข สองครับเนี่ย ตรงนี้หาเพื่อ หาตำแหน่งครับ ได้สี่มาคือเนี่ยเลขสองคือตำแหน่งที่สี่ ข้อห้าข้อห้า น่าจะข้อสุดท้าย 0.123 อันนี้ซ้ำ ถ้าใครไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะบวกทศนิยมซ้ำยังไงนะครับ ให้เขียนไปสัก สองรอบ หรือไม่แน่ใจอีกอ่ะสามรอบก็ไม่ผิดนะครับสามรอบ อันนี้ล่ะ 0.136 แล้วซ้ำ36 36แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วถ้าเราจะบวกกันมันก็เลขมันไม่ตรงหลักกันอยู่ดีถูกไหม อันนี้ได้อะไรอ่ะ259 4มันจะมีช่วงซ้ำอยู่นั่นแหละ8 6 7 5 9เอ๊ะ7เหรอ ยังไม่ซ้ำนี่อ่ะเดี๋ยวนะ มันขยับเลขมันขยับ น่าจะซ้ำแล้วแหละ ตรงเนี้ย1 2 3 3 6 3 6 4 8 6เนี่ยซ้ำยัง เนี่ยซ้ำตัวนี้ เห็นไหมทำไปจนกว่าจะเห็นตัวซ้ำครับ แล้วมันซ้ำแค่กี่ตัว มันซ้ำกี่ตัว หกตัว สวัสดีครับ ครับ อันนี้ส่งที่ไหนครับนวะหรือว่าสุภาลัยครับ อ๋อ ตรงกวดวิชาครับที่เป็นกวดวิชาข้างลานป้าย ครับ ครับ เหมือนเดิมตำแหน่งที่100แต่ว่าเราขยับหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมขยับข้างหน้ามาหนึ่งตำแหน่งก็หักไปหนึ่งตำแหน่งเหลือ99และ ซ้ำกี่ตัว เนี่ยเอาตัวที่ซ้ำล็อกตัวที่ซ้ำมาซ้ำกี่ตัว ซ้ำหกตัวก็หารหก หนึ่งหก สามเก้าหกหก36เหลือเศษเท่าไหร่ สามสามคือตำแหน่งตำแหน่งตัวที่สามคือเลขอะไร
สี่
ใช่ครับเลขสี่ เสร็จแล้วครับ เนี่ยคิดแบบนี้ครับ ใครยังไม่มั่นใจตรงไหนไม่แน่ใจตรงไหนทบทวนครับจริงๆยิ่งทวนเรายิ่งทำได้ นะ ฝากไว้ ก่อนเลิก ทวนเรื่องตรร